ปาริฉัตตกสูตร ว่าด้วยเปรียบภิกษุเหมือนต้นปาริฉัตร ภิกษุทั้งหลาย สมัยใด ปาริฉัตตกพฤกษ์แห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์มีใบเหลือง สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ ต้นปาริฉัตตกพฤกษ์ใบเหลือง ไม่นานเท่าไหร่ ก็จะผลัดใบใหม่ สมัยใด ปาริฉัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลัดใบใหม่ สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ต้นปาริฉัตตกพฤกษ์กำลังผลัดใบใหม่ ไม่นานเท่าไหร่ ก็จะผลิดอกออกใบ สมัยใด ปาริฉัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลิดอกออกใบแล้ว สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปาริฉัตตกพฤกษ์ผลิดอกออกใบแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ ก็จะเป็นช่อดอกเป็นช่อใบ สมัยใด ปาริฉัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นดอกเป็นใบแล้ว สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปาริฉัตตกพฤกษ์เป็นดอกเป็นใบแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ ก็จะเป็นดอกตูม สมัยใด ปาริฉัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นดอกตูมแล้ว สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปาริฉัตตกพฤกษ์ออกดอกตูมแล้ว ไม่นานเท่าไหร่จะเริ่มแย้ม สมัยใด ปาริฉัตตกพฤกษ์เริ่มแย้มแล้ว สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปาริฉัตตกพฤกษ์เริ่มแย้มแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ก็จักบานเต็มที่ สมัยใด ปาริฉัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์บานเต็มที่แล้ว สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจ เอิบอิ่มพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้า บำรุงบำเรออยู่ตลอดระยะ4 เดือนทิพย์ ณ ควงแห่งไม้ปาริจัตรกพฤกษ์ ก็เมื่อปาริจัตรกพฤกษ์บานเต็มที่แล้ว แผ่รัศมีไปได้50 โยชน์ ในบริเวณรอบๆ จะทรงกลิ่นไปได้100 โยชน์ตามลม อานุภาพของปาริจัตรกพฤกษ์มีดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล สมัยใด อริยสาวก คิดจะออกบวชเป็นบรรพชิต สมัยนั้น อริยสาวกเปรียบเหมือนปาริจัตรกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ มีใบเหลือง สมัยใด อริยสาวกปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ออกบวชเป็นบรรพชิต สมัยนั้น อริยสาวกเปรียบเหมือนปาริจัตรกพฤกษ์ ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลัดใบใหม่ สมัยใด อริยสาวกสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุข เกิดแต่วิเวกอยู่ สมัยนั้น อริยสาวกเปรียบเหมือนปาริจัตรกพฤกษ์ ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ผลิดอกออกใบ สมัยใด อริยสาวก บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งใจ ในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิอยู่ สมัยนั้น อริยสาวกเปรียบเหมือนปาริจัตตกะ พฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ เป็นช่อดอกเป็นช่อใบ สมัยใด อริยสาวกมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปิติคลายไป บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติ อยู่เป็นสุข สมัยนั้น อริยสาวกเปรียบเหมือนปาริจัตตรกพฤกษ์ ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นดอกตูม สมัยใด อริยสาวก บรรลุจตุตถฌาน อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับสนิทในก่อน อันมีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่สมัยนั้น พระอริยสาวก เปรียบเหมือนปาริจัตตกพฤกษ์ ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ดอกเริ่มแย้ม สมัยใด อริยสาวก ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปาริจัตตกพฤกษ์ ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ดอกบานเต็มที่ สมัยนั้น ภูมิเทวดา ย่อมประกาศให้ได้ยินว่า ท่านรูปนี้มีชื่ออย่างนี้เป็นสัทธิวิหาริก ของท่านชื่อนี้ ออกจากบ้าน หรือนิคมชื่อโน้น บวชเป็นบรรพชิต กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ เทวดาชั้นจตุมหาราชฟังเสียงแห่งเทวดา แห่งภูมิเทวดาเทวดาชั้นดาวดึงส์เทวดาชั้นยามา เทวดาชั้นดุสิตเทวดาชั้นนิมมานรดีเทวดาชั้นปรนิมมิต สวัสดี เทวดาชั้นพรหมฟังเสียงแห่งเทวดาชั้น ปรนิมมิต สวัสดีแล้วย่อมประกาศให้ได้ยินว่า ท่านรูปนี้มีชื่ออย่างนี้ เป็นสัทธิวิหาริกของท่านชื่อนี้ ออกจากบ้านหรือนิคมชื่อโน้น บวชเป็นบรรพชิต กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญา อันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ด้วยเหตุนี้ เสียงก็ระบือไปตลอดพรหมโลก ชั่วขณะนั้นชั่วครู่นั้น อานุภาพของพระขีณาสพเป็นดังนี้